กลับเข้าสู่สุขใจใกล้หมอค่ะ และนี่คือช่วงใกล้หมอชะลอวัยกับหมอแอม วันนี้หมอแอมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับแกะดอลลี่ ชื่อคุ้นหูใช่ไหมคะ แกะดอลลี่มันเกี่ยวข้องอะไรกับสเต็มเซลล์วันนี้ไปฟังให้ชัดๆจากหมอแอมค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้จุ๊กจิ๊กสุภาดาวิจักรชัยวงศ์ค่ะอยู่กับคุณหมอแอมคุณหมอตนุพลวิรุณหการุณผู้อำนวยการศูนย์เวชศาสตร์ชะลอวัยรอยัลไลฟ์โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะหมอแอม
สวัสดีครับคุณนุกจิก
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะคุณผู้ชมคะสัปดาห์แล้วค่ะหมอแอมพูดถึงเรื่องของ Stem Cell แต่หมอแอมขาของแบบนี้ยังฟังไม่จบเลยเราได้ทราบไปแล้วคร่าวๆนะคะว่าสเต็มเซลล์คืออะไรจุดต้นกำเนิดคืออะไรแต่อยากจะทราบถึงประวัติของ
ครับ อ่า ครับ อืม ครับ
Stem Cell ค่ะ
สเต็มเซลล์นะครับย้อนกลับไปสักหน่อยนะ
ค่ะ
เริ่มต้นเวลาคนสนใจเรื่องสเต็มเซลล์หรือมีคำว่าสเต็มเซลล์ผ่านหูเนี่ยย้อนกลับไปน่าจะประมาณปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด นะครับ
โอ้ค่ะ
หนึ่งเก้าห้าเจ็ดเนี่ยมีคุณดอนเนลโทมัสนะเป็นคนอเมริกัน
ค่ะ
สมัยนั้นเนี่ยมีโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเยอะ การรักษาฝ่ายที่คิดยาก็คิดยาไป คุณโดนัลด์โทมัสเนี่ยเขาก็พยายามจะเริ่มรูปแบบการรักษาพวกโรคเกี่ยวกับไขสันหลังเนี่ยโดยการปลูกถ่ายไขกระดูก
ไขกระดูกของคนเลยเหรอคะ
ใช่ ท่านได้รางวัลโนเบลในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะนะครับในหัวข้อที่ว่า
ค่ะ
Human Bone Marrow Transplantation คือการปลูกถ่ายไขกระดูก
ค่ะ
ก็ประมาณว่าเอาเม็ดเลือดขาวคนปกติออกมาจากไขกระดูกแล้วก็ปลูกเข้าไปในคนผิดปกติเพื่อให้ไปสร้างเม็ดเลือดใหม่เม็ดเลือดขาวที่เป็นมะเร็งก็อาจจะดีขึ้นอ่านี่คือจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็ต่อมาก็มีนักวิทยาศาสตร์เริ่มโอ้ทำเรื่องสเต็มเซลล์กันเยอะเพราะข่าวตั้งแต่วันนั้นเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าในกระดูกสันหลังเนี่ยน่าจะมีสเต็มเซลล์เยอะ
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้
นะเพราะสเต็มเซลล์คือเซลล์ที่เจริญเติบโตไปเป็นอวัยวะหรือไปซ่อมอย่างอื่นได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะไม่ลงลึกเรื่องสเต็มเซลล์เนี่ยไอตัวสเต็มเซลล์ตัวนี้เองเนี่ยก็เลยเป็นที่มีการวิจัยกันแพร่หลายนะครับจนมาถึงช่วงหนึ่งต่อจากนั้นมาอีกสัก สิบถึงยี่สิบ ปีนะครับ
ค่ะ
ก็มีคณะนักวิทยาศาสตร์อันนี้สักสามคนนะครับนำโดยดอกเตอร์มาร์ตินอีแวนส์นะครับอยู่ที่
ค่ะ
University of Cambridge นะ
ค่ะ
ท่านก็มาวิจัยเพิ่มเติมนะครับเอานี้ได้รางวัลโนเบลเหมือนกันนะนะครับไปได้รางวัลโนเบลในปี สองพันสาม นะครับด้วยหัวข้อคือสามารถสร้างหนูตัวหนึ่งขึ้นมาได้จากสเต็มเซลล์
ค่ะ โอ้โห
นะ
หนูตัวหนึ่ง
ใช่ก็คือเหมือนกับเอาเซลล์อสุจิเซลล์ไข่ของหนูมาผสมพันธุ์กันกลายเป็นเซลล์แต่เอามาจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็สร้างขึ้นมากลายเป็นหนูหนึ่งตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นอีกที่สำคัญนะครับท่านก็ได้รางวัลโนเบลกันไปทั้งสามคนนะ
ค่ะ อืมค่ะ
ต่อมานี่ดังนะครับดังคือวิลมุตเซอร์เอียนวิลมุตนะครับอันนี้ประมาณปี
ค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าหกนะ
ค่ะ
ผลิตลูกแกะดอลลี่มาเลย
หลายคนคงจะจำได้กับข่าวที่น่าตื่นเต้นในวงการวิทยาศาสตร์การแพทย์ทั่วโลก ที่มีการโคลนแกะที่ชื่อว่าเจ้าดอลลี่ โดยสถาบันรอสลิน ซึ่งวันนี้จะขอเล่าให้ฟังถึงกระบวนการโคลนนิ่งเจ้าดอลลี่ค่ะ เริ่มแรกก็จะใช้เซลล์จากเต้านมของแกะหน้าขาวตัวหนึ่ง ซึ่งเจริญเติบโตเต็มที่ ดูดเอานิวเคลียสของเซลล์ออก จากนั้นนำไปใส่ในไข่ที่เอานิวเคลียสทิ้งไปแล้วของแกะหน้าดำ แล้วก็นำเซลล์ที่ได้ไปใส่ในโพรงมดลูกของแกะหน้าดำตัวเดิม ให้เกิดการฝังตัวและตั้งครรภ์ได้ เมื่อครบกำหนดออกมา ลูกของแกะหน้าดำที่คลอดออกมา จะกลับกลายเป็นแกะหน้าขาวที่มีลักษณะทางพันธุกรรม เหมือนกับแกะหน้าขาวเจ้าของเซลล์เต้านมทุกประการเลยค่ะ
นี่คือจุดเริ่มต้นของการแพทย์ที่เฮ้ยตกใจ
ค่ะ
ถ้าเกิดทำมนุษย์โคลนนิ่งได้นี่แสดงว่าโรคอีกทั้งหมดรักษาได้นะ เหมือนมนุษย์มีอะไรอ่ะ
ค่ะ
นี่คือจุดเริ่มต้นแต่ประมาณปี สองพัน ที่เฮ้ยโอ้โหทุกคนเริ่มสนใจ Stem Cell แฮะ
อืม
อันนี้คือที่มาของการเดินหน้าในการวิจัยศึกษาเรื่อง Stem Cell เยอะๆ จนสุดท้ายรางวัลล่าสุดคือดรชินยะยามานากะ
ค่ะ
เป็นคนญี่ปุ่น
ค่ะ
อาศัยอยู่ที่อเมริกา คนนี้ผลิตสิ่งที่ตื่นเต้นมาก ท่านได้รางวัลโนเบลปี สองพันสิบสอง เพิ่งได้นี่เร็วๆนี้เอง
ค่ะ
คือเอาผิวคุณจุ๊กจิ๊กมาหนึ่งเซลล์
แล้ว
ตัดมาใส่ลงไปในหลอด
ค่ะ
แล้วคิดสารเคมีขึ้นมา สามสี่ ตัวใส่ลงไปนะครับพอใส่เสร็จเนี่ยจะเริ่มเติบโตย้อนกลับไปกลายเป็นตับไตไส้มีขงมีขากลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกลายเป็นเซลล์ตัวอ่อนตั้งแต่ตอนพ่อกับแม่เราผสมพันธุ์ออกมาเป็นตัวนี้
ค่ะ โอ้ ไปต้นทางเลยเหรอคะ
ใช่ แสดงว่าในอนาคตนี้เนี่ยขอให้เหลือแค่ผิวเนี่ยเราสามารถเอาผิวเนี่ยมาใส่น้ำยาย้อนกลับไปเป็นตัวเราตอนเด็ก แล้วก็สร้างมันกลับมาใหม่เป็นตับเป็นตาเป็นไตเป็นอวัยวะอะไรก็ตามโดยที่ไม่ต้องใช้ของรกลูกไม่ต้องเก็บสายสะดือไม่ใช่ของฝาแฝดนี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่า
โอ้ ค่ะ ค่ะ
induced pluripotent stem cell คือเอาเซลล์ของเรามาย้อนกลับไปดึงกลับมานี่คือสิ่งที่สมควรได้รางวัลโนเบล
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เริ่มต้นมาเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นว่านี่เหมือนหนังฮอลลีวูดนะ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่เรื่องจริงนะนะครับแสดงว่าในอนาคตเนี่ยต่อให้เราแก่ไปเรื่อยๆเนี่ยเราไม่ได้เก็บเซลล์อะไรไว้เนี่ยถึงจุดหนึ่งที่วิทยาศาสตร์ไปไกลเนี่ยเราสามารถขอผิวขอเซลล์ขอแก้มขอกระพุ้งแก้มขออะไรก็ตามแต่เนี่ยใส่ลงไปแล้วก็ไปสร้างอวัยวะเรามาใหม่ได้อันนี้ยังไม่นับเรื่องกฎหมายนะอันนี้เรื่องการแพทย์ที่ไปไกลสุดกูแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณ ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ เรื่องของมหัศจรรย์ Stem Cell ยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าตอนหน้าเราจะมาดูกันนะคะว่า
อืม
Stem Cell สามารถรักษาโรคอะไรได้บ้าง และอะไรคือผลข้างเคียงจากการใช้
อืม
Stem Cell และวันนี้ค่ะทางรายการต้องขอขอบคุณคุณหมอแอม คุณหมอตนุพลวิรุณหการุณมากนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกและตอบคำถามให้ถูกต้องกับทางรายการสุขใจใกล้หมอ เพื่อลุ้นรับรางวัลเป็นอาหารเสริมเลซิตินมูลค่า หนึ่งพัน บาท คำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ ปีล่าสุดที่นักวิทยาศาสตร์สเต็มเซลล์ได้รับรางวัลโนเบลคือปีอะไร หนึ่ง ปี สองพันสิบสอง สอง ปี สองพันเก้า สาม ปี สองพัน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม รีบส่งคำตอบมาได้ที่เบอร์ สี่หนึ่งห้า ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีคือคุณมาลีแซ่ล้อ ยินดีกับผู้โชคดีนะคะ
ขอบคุณหมอแอมและจุกจิกมากนะคะ สัปดาห์หน้าเรื่องราวของ Stem Cell มีมาเพิ่มเติมอย่างแน่นอนจากหมอแอมในช่วงใกล้หมอชะลอวัยค่ะ แต่วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมมีคำถามเรื่องของสุขภาพ หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บ สอบถามมาได้เลยใน Facebook สุขใจใกล้หมอนะคะ ส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย บี ดี เอ็ม เอส เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ